กรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ
วันนี้ก็ ทางคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำของวุฒิสภานะครับโดยมีท่านอาจารย์สังสิทธิ์ นำทีมมาก็ได้มาให้ข้อมูลความคิดเห็นที่มีประโยชน์หลายเรื่องครับตั้งแต่เรื่อง เริ่มต้นคือเรื่องหาบเร่แผงลอยนะครับการดูแลคนจนเมืองแนวคิดโดยเฉพาะเรื่องของท่านอาจารย์มีชัยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเอาพื้นที่โรงเรียนมาสอนเด็กให้สามารถ มีรู้จักวิธีคิดสร้างรายได้เอาผู้สูงอายุในชุมชน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการหารายได้และปลูกผักแล้วก็เอาผักมาขายให้กับโรงเรียนมีรายได้ แล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับผู้สูงอายุได้ก็เป็นการมองปัญหาในองค์รวม คือทั้งสร้างเรื่องความรู้ให้เด็กสร้างรายได้ให้กับผู้ใหญ่แล้วก็ ช่วยให้เกิดรายได้เกิดความภาคภูมิใจด้วยครับ ส่วนเรื่องหาบเร่แผงลอยก็เป็นเรื่องที่อาจารย์รังสิตทำมานานนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญซึ่งอันนี้ผมไม่ต้องพูดแล้วเรื่องความจำเป็นของหาบเร่แผงลอยนะแต่ว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างไร ให้อยู่ด้วยกันได้นะครับท่านก็มีข้อเสนอมาซึ่งทางกทมก็ดำเนินการอยู่หลายๆเรื่องก็ตรงกันครับอาจารย์แล้วก็คิดว่าเราจะไปนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมแล้วก็ช่วยทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจของทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ครับ
ครับท่านผู้ว่าครับ สิ่งที่คณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำของวุฒิสภา ได้นำเรื่องนี้มาเสนอเนี่ยนะครับเรื่องใหญ่ๆสองเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องของ แม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับกับเรื่องของที่อยู่อาศัยของ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ย ที่พักอาศัยที่จะเป็นเรื่องของการเช่านะให้แก่คนจนนะครับก็เป็นสองเรื่องใหญ่ที่เราคิดถึงเรื่องแรกเนี่ยเรื่องของแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ยเราคิดว่าเวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันถึงจุดที่มีความยากลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายส่งเสริมการมีอาชีพการมีงานทำที่สุจริตเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราก็เห็นว่าควรจะมีการทบทวนระเบียบคำสั่งต่างๆเนี่ยนะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ให้แม่ค้าเนี่ยได้มีโอกาสที่จะกลับมาค้าขายโดยที่คำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างผู้ที่ใช้พื้นที่สาธารณะคือถนนนะครับกับคนที่จะทำมาค้าขายให้ปรองดองผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยได้อย่างไรนะครับแล้วก็รวมทั้งกฎเกณฑ์ต่างๆเช่นการห้ามขายของวันจันทร์เนี่ยเราก็เห็นว่าเป็น เรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับควรยกเลิกเสียเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถจะทำงานได้ ทุกวัน เพราะคนต้องกินต้องใช้ทุกวัน จึงไม่ควรที่จะไปลงโทษไม่ให้คนเนี่ยทำมาหากินในวันที่เขาจะมีโอกาสที่จะมี งานทำนะครับ รวมทั้งเนี่ย <coughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากให้ทางกทมเนี่ยมองกลุ่มแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ย ใน เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจขนาดเล็กและขนาดย่อมนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่แต่กทมแต่เป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยก็คือ ประเทศนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรงในอนาคตได้เนี่ยต้องให้ธุรกิจ SME เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ ไม่ใช่ให้ธุรกิจขนาดใหญ่เพียงไม่มีจำนวน เล็กน้อยเนี่ย มาเป็นกระดูกสันหลังแทนซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงของประเทศไทย ผมจึงเห็นว่ากทมยุคท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ย ไม่ควรแต่จะทำงานทางด้านสังคมเพียงอย่างเดียวแต่ควรจะคำนึงถึงเศรษฐกิจระยะยาวของประเทศก็คือการส่งเสริมให้ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีโอกาสเติบโต มีอนาคตนะครับเช่นมีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการทำธุรกิจของ คนระดับข้างล่างนะครับ
ประธานกรรมาธิการก็ได้พูดไปแล้วว่า อยากจะเห็นโรงเรียนเนี่ย เป็นประโยชน์โรงเรียนต้องเป็นศูนย์พัฒนาคนนะไม่ใช่ที่เรียนแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรเท่านั้นเองเราทำมาแล้วประมาณ200กว่าแห่งในชนบทดึงภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยมาเป็นผู้ให้ความคิดเห็นแล้วก็มาให้เงิน และทางส่วนผมเนี่ยไปดำเนินการโดยผ่านโรงเรียนวิชัยพัฒนาครับแล้วก็ได้เริ่มทำในกรุงเทพไป1โรง นะฮะเพราะว่างานทางในเป็นชนบทก็คือที่วัดคลองเตยเป็นเกษตรเมืองนะครับเกษตรบนซีเมนต์ทุกอย่างได้หมดเลยแล้วก็เลยคิดว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดเราช่วยกันผลักดันอย่างจริงจังโดยดึงภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมช่วยให้โรงเรียนดีขึ้นแต่โครงการนี้มีชื่อว่าโรงเรียนโครงการร่วมพัฒนาซึ่งท่านนายกก็เป็นผู้สนับสนุนให้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ยินดีที่จะร่วมมือด้วยครับแล้วก็คิดว่าเราสามารถสร้างเด็กของเราได้ให้ทำธุรกิจเป็น แล้วเราทำตัวอย่างให้เห็นมาแล้วนะครับและน่าจะเป็นได้แล้วก็ถ้าเกิดท่านมีความสนใจอยากจะไปดูโรงเรียนที่ทำแล้วผมก็ยินดีที่จะ ให้ความร่วมมือครับขอบคุณครับ
ค่ะก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะคะที่จริงๆแล้วทางคณะกรรมาธิการเนี่ยค่ะมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการ ลดความเหลื่อมล้ำนะคะใน คนยากจนในกทมแล้วก็การเพิ่มโอกาสในการหารายได้ให้กับกลุ่มผู้ค้าขายหาบเร่จริงๆต้องเรียนว่าจากนโยบายท่านผู้ว่าใน 2016 นโยบายเนี่ยนะคะจริงๆมีกลุ่มนโยบายอยู่กลุ่มนึงเลยจริงๆแล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือว่าต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงโรงเรียนการเข้าถึงสาธารณสุขนะคะที่สำคัญก็คือว่าการทำให้ พ่อค้าแม่ค้านะคะหรือคนตัวเล็กเนี่ยหาบเร่แผงลอยเนี่ยมีพื้นที่ทำกินที่ดีขึ้นมากขึ้นและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าเรายังคิดไปถึงขั้นว่าอยากจะพัฒนาแล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้จริงๆแล้วก็คือวัตถุประสงค์ที่คล้ายกันกับทางคณะกรรมาธิการที่ได้เรียนมานะคะงั้นเชื่อว่าจริงๆแล้วเราทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มี โอกาสที่ดีนะคะที่จะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะและเองทางกทมเองเนี่ยก็ยินดีนะคะที่จะรับฟังความคิดเห็นของทางคณะกรรมาธิการที่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะแล้วก็นำมาเนี่ยใช้ในการคิดแล้วก็ปรับปรุงเรื่องต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้วัตถุประสงค์ของเราทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ในระยะเวลาสั้นค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก็ผมคิดว่าเรื่องหาบเร่แผงลอยแล้วก็เดินหน้าเต็มที่นะแล้วมีสองส่วนที่เป็นข้อบังคับคือการยกเลิกจุดผ่อนผันเดิมนะซึ่งยกเลิกไปจำนวนมากตอนนี้ก็เริ่มมีการทบทวนบางจุดที่มีความเหมาะสมซึ่งท่านรองจักรพันธ์ก็ได้ลงพื้นที่ตลอดช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาดูต้นแบบนะแล้วก็พัฒนาที่สองก็คือตัวกฎระเบียบที่มีกฎเกณฑ์เช่นถนนสี่เลนระยะอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้กับตลาดหาบเร่ชุมชนนะถ้าเราไปดูอย่างสุขุมวิท101คลองจันทน์ซึ่งถนนก็2 เลนแต่ว่าก็เป็นตลาดที่ก็มีกันมานาน10 20 10 ปีแล้วตลาดชุมชนเนี่ยอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะมีระเบียบอีกรูปแบบหนึ่งที่มาบังคับใช้นะครับทีแล้วอย่างที่เมื่อกี้ท่านประธานสมาพันธ์หาบเร่ก็พูดได้ดีอ่ะทีแล้วถ้าเราดูอาจจะมีตลาดอยู่3ส่วนนะคือตลาดชุมชนตลาดออฟฟิศคือตลาดที่ขายสำนักงานอันนี้อยู่กลางเมืองและสุดท้ายก็เป็นตลาดสำหรับนักท่องเที่ยวเช่นข้าวสารเยาวราชนั้นแต่ละตลาดอาจจะมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันไปไม่สามารถใช้กฎเกณฑ์เดียวบังคับใช้ได้ทั้ง3ตลาดอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่ สอดคล้องกันนะครับแล้วก็แล้วเกิดมองดูก็ต้องหาความร่วมมือกับภาคเอกชนพวกทำ hawker center ซึ่งอาจารย์เกษราก็ได้ไปศึกษารายละเอียดของสิงคโปร์อยู่แล้วก็กำลังดำเนินการหาพื้นที่อยู่ครับ ก็ขอผมว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับและคงทำงานร่วมกันเพราะหัวใจหลักคือการกำจัดเรื่องความเหลื่อมล้ำของเมืองกทมไม่ใช่มีหน้าที่แค่เก็บขยะลอกท่อนะกทมต้องหน้าที่ทำเศรษฐกิจของเมืองด้วยเพราะถามว่าเรามาอยู่ในเมืองเพื่ออะไรก็เพื่อเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะว่าเมืองคือตลาดแรงงาน ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเมืองไปรอดไม่ได้ นะก็คือหน้าที่ของกทมต้องดูเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะของคนตัวเล็กตัวน้อย เพราะว่ายิ่งนานวันขึ้นความเหลื่อมล้ำยิ่งมากขึ้น หน้าที่กทมคือเกลี่ยความเหลื่อมล้ำ ให้โอกาสของคนตัวเล็กตัวน้อยมีโอกาสที่จะพัฒนาความมั่นคงด้านเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งนี้เราก็ทำเต็มที่แต่เราคงไม่สามารถเอาเงินไปทำสวัสดิการให้ได้ เราคงช่วยในแง่ของเนี่ยเรื่อง การศึกษาที่ดี สาธารณสุขที่ดี ให้โอกาสในการทำมาหากินกฎระเบียบที่สะดวกในการทำมาหากินลดไอ้พวกส่วยพวกเส้นต่างๆให้ทุกคนมีโอกาสที่เท่าเทียมกันในระยะยาวสุดท้ายก็จะลดเรื่องความเหลื่อมล้ำได้ครับแล้วขอบพระคุณท่านกรรมาธิการมากใช่ใช่
ตรงนี้รวมถึงลักษณะหรือเงื่อนไขของผู้ค้าด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ก็คงต้องดูหมดแหละคือตอนนี้กำลังดูข้อมูลอยู่ท่านรองจากการก็ดูอยู่ครับ
เพราะก่อนอันนี้ในตัวก่อนกำหนดเนี่ยมันก็จะมีการทำประชาพิจารณ์ในรัศมี500 เมตรอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเห็นด้วยไหมมันไม่ใช่ที่จะเอาแบบเป็นถนนเป็นหลักอย่างเดียว
ใช่ใช่ คือในความเป็นจริงเนี่ยจริงแล้วถ้าดู กฎที่แล้วมาผมว่าก็ไม่ได้ทำสำเร็จเยอะนะเพราะมันกฎมันละเอียดมากคงต้องดูปรับให้มันเหมาะสมกับความสภาพความเป็นจริงแต่ที่บอกก็คือต้องอยู่ ไม่เบียดเบียนคนเดินเท้าอยู่ในที่เหมาะสม ถ้าเป็นไปได้หาที่ที่แยกออกจากพื้นที่สาธารณะเข้าไปในที่เอกชนหรือที่ของหลวงที่ไม่ได้ทางเดิน อันนี้คือจุดหลักแต่นั้นก็หาจุดที่มันเหมาะสมร่วมกัน โอเคอันนี้ก็มีจุดที่เขาส่งมาทบทวนแล้วกำลังท่านลองจากไปกำลังดูรายละเอียดอยู่
อาจารย์ครับอย่างในเรื่องของวันจันทร์นะครับ ที่ว่ามันไม่ได้ขายตรงนี้จะมีการทบทวนเพื่อเพิ่มโอกาสยังไงบ้างครับ
โอเคครับ จริงๆแล้วอันนี้จริงแล้วคือใจผมนะก็อาจจะเห็นต่างจากท่านอาจารย์สังติดนิดหน่อยคือผมก็คิดว่าอาจจะต้องมีหยุดบ้างเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่ให้หยุดเลยจะกลายเป็นคนจะจองพื้นที่ยาวเลยแล้วสุดท้ายอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดแต่ใจผมเนี่ยอาจจะบอกว่าต้องหยุดอย่างน้อย1 อาทิตย์1 วันต่ออาทิตย์หรือ1 วันต่อ2 อาทิตย์แต่เป็นวันไหนเนี่ยแล้วแต่พื้นที่ถูกไหมยกอย่างเช่นเราไปที่พรานนกเนี่ยพรานนกบอกว่าอยากหยุดวันจันทร์เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยขายดีมากนะบางที่บอกอยากหยุดวันอาทิตย์ก็มี บางที่บอกอยากหยุดวันพุธเพราะว่าวันอาทิตย์ขายดีแต่พอวันจันทร์หยุดสั่งของมาวันอาทิตย์แล้วก็ไม่กล้าสั่งเยอะก็เดี๋ยววันอาทิตย์วันจันทร์หยุดก็เลยไม่กล้าสต็อกของวันอาทิตย์กลายเป็นว่าของหมดวันอาทิตย์เพราะแต่ละที่เนี่ยก็อาจจะมีจุดที่แตกต่างกันตามลักษณะ character ด้วยนะอย่างออฟฟิศนี่ไม่อยากขายวันอาทิตย์หรอกเพราะวันอาทิตย์ไม่มีคนทำงานก็จะหยุดวันอาทิตย์ล้างวันอาทิตย์เพราะว่างั้นผมว่าอันนี้มันคงแล้วแต่แต่ผมก็เชื่อว่า มันต้องมีหยุดบ้างเพื่ออย่างน้อยแต่ว่าหยุดแล้วต้องทำความสะอาดที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าเราหยุดแล้วเราไม่ทำความสะอาด หยุดเฉยๆอย่างนั้นหยุดแล้วไม่ทำอะไรอย่างที่ท่านประธานหาเลขบอกนะ แต่ว่าถามว่าคงทบทวนว่าต้องหยุดทุกอาทิตย์ไหมหรือหยุด2 อาทิตย์หนได้ไหมหยุด อาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์3ได้ไหมทำความสะอาดแล้วก็ดูให้เรียบร้อยแล้วก็ให้แต่ละพื้นที่ดูแลกันเองอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคงไม่ใช่เป็นกฎเดียวทุกพื้นที่เพราะแต่ละพื้นที่ลักษณะแตกต่างกันในแง่ของความต้องการการค้าขายนะครับ
ค่ะอาจารย์คะขอคำถามค่ะ
อ๋อครับเลยครับอาจารย์ ใครส่งครับนี่ส่ง
อาจารย์คะคืออยากทราบว่าอาจารย์พอจะมีกรอบของระยะเวลาไหมคะ ว่า จะมีการที่ว่าจะมีการดำเนินงานล่วงหน้าในจุดที่ถูกยกเลิกไปแล้วอะค่ะ
แล้วก็ส่งพิจารณาเนี่ย31 จุดอยู่ครับตอนนี้ท่านรองจากพันก็ทบทวนหลายจุดแล้วบางจุดก็เหมาะสมบางจุดไม่เหมาะสมบางจุดก็แน่นเกินไปลงไปดูแล้วผมว่าคิดว่าคงจะมีล็อตแรกมาได้ไหมผมว่าไม่เกิน2 อาทิตย์นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะ
เขาบอกว่า
ใช่คืออย่างนี้ พอเราห้ามไปอ่ะสุดท้ายมันเป็นช่องโหว่ในการทุจริตขึ้นมาถูกป่ะคือเราบอกว่าห้ามมีปุ๊บมันกลายก็เป็นมีอ่ะแล้วก็จ่ายค่าปรับอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายผมว่าก็ไม่มีใครได้ประโยชน์มันต้องดูจุดความเหมาะสม แต่ว่าไม่ใช่ทุกจุดจะมีได้เพราะบางจุดไม่เหมาะหรอกที่มาเลอะเทอะมันอยู่ได้แล้วก็ต้องดูแลกันนั้นต้องมีคณะกรรมการในพื้นที่ช่วยกันดูแล ถ้ามีแล้วเลอะเทอะก็ไปทั้งหมดอ่ะ นะมันผมว่าต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบร่วมกันต้องมีกรรมการในพื้นที่ที่จะให้เลอะเทอะลงลุงลังไม่ใช่ว่าเท ขยะเต็มไปหมดขายฟันปล่อยให้คนอื่นมาขาย แล้วยกของมาปิดทางเดินอย่างเงี้ยไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าเทศกิจเราไปดูแลตลอดไม่ได้งั้นความสำคัญคือต้องตั้งคณะกรรมการร่วมกันในพื้นที่อ่ะแล้วช่วยดูแลกันและกันรับผิดชอบร่วมกัน อันนี้คงเป็นสิ่งที่ต้องอยู่อย่างแล้วมันก็อยู่ในประกาศอยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องเอาให้จริงจังครับ ก็ต้องอยู่ร่วมกันนะผมว่าแล้วสภาพเศรษฐกิจเนี้ยคนรักหญ้าเองก็อาจจะหา ที่ทำมาหากินยากจริงๆอ่ะคนที่ถูกยกเลิกไปอะไรเงี้ย เราคงมองทั้งผู้ซื้อผู้ขายอ่ะก็ช่วยกันครับ
อาจารย์คะต้องตั้งคณะทำงานมาทบทวนในประกาศที่เราประกาศ
ไม่ต้องหรอกท่านรองบอกคณะทำงานเยอะแล้วครับ
นานไหมคะใช้เวลานานไหมคะทบทวนประกาศ
นี่ท่านดูอยู่คือท่านลงพื้นที่ตลอด
ค่ะ
ก็ดูสภาพของจริงหน้างานว่ามันสอดคล้องกับที่ประกาศไปไหม เรื่องถนนสี่เลนเรื่องระยะ2 เมตรความกว้าง1 เมตรอะไรเงี้ยก็มีรายละเอียดอยู่ครับ
ค่ะเรื่องเวทีนะคะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องเวที
อ๋อ ยังไม่ได้คุยกับท่านอาจารย์ลงทองเลยเมื่อคืนดึกมากเดี๋ยวคุยบ่ายนี้ ครับเดี๋ยววันนี้4 โมงมีเชิญ